รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
อ้าว เจ๊แป้ง ผีอะไรแล้วพี่เอง
โอ้
นั่งก่อน เล่นอะไรละฉันเนี่ยจะต้องโกรธแก
ทำไมอ่ะ
แกมางัดร้านมาเข้ามานอนแต่ตอนไหนเนี่ย
ไม่ได้งัดพี่ลืมไงพี่ให้กุญแจสำรองหนูไว้อ่ะ
โอ
โอ้ย
้ แล้วเป็นอะไรละมานอนตั้งแต่ดึกดึกเดินเดิน
โอ้ยหนูมาตั้งแต่ตีสามแล้วพี่
ตีสาม
จริง
เป็นอะไรทำไมอย่าบอกนะแกหิวกาแฟ
โอ้ยใครจะมาหิวกาแฟดึกๆเดินๆที่ห้องหนูอะดิ
อืม
นอนไม่ได้เลยพี่ นอนไปแล้วรู้สึกว่าอึดอัดอึดอัด หายใจไม่ออกเหมือนเหมือนมีใครมาทับอยู่ตรงเนี้ย
เฮ้ย คงมีผีเปล่าห้องแก
เฮ้ยไม่มีหรอก
อ้าวแล้วเป็นอะไรอ่ะ
ก็ลูกชายดินอนดิ้นขาบ้านหน้าอกปึ๊บเนี่ยนอนหายใจไม่ออก
โอ้โหไม่
หนูมานอนไม่หลับเลยเนี่ยตรงมาร้านพี่เนี่ย
เออไปหาเช่าห้องกว้างๆซะ
เออ หนูจะ บอกพี่นะพี่นะ
เออเอา
ร้านพี่อะถ้ามีโอกาสนะ นิมนต์พระมาสวดมนต์ก็ยังดีนะ
พูดไปเรื่อยเปื่อยฉันอยู่ตั้งนานไม่เห็นมีอะไรเลย
เมื่อคืนน่ะ หนูว่าจะมารอให้เปิดร้านให้พี่ใช่ป่ะ
อ่า
แล้วล้างหน้าว่าจะล้างหน้าให้มันสางหน่อยย่ามาตั้งแต่ตีสามปรากฏ เข้าห้องน้ำเท่านั้นแหละพี่เอ้ย อุ้ย
มา
พูดพูดแล้วขนลุกนี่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 มาถึงนี่เลย
เป็นอะไรเล่ามาที่เร็ว
พอ ผมเปิดน้ำปุ๊บตรงอ่างล้างหน้าก็จะเอาน้ำมาล้างหน้าโอ้ยมากระจกขาววับเฮ้ย
อ่าฮะ
ก็มองไปข้างหลัง
อะไรอะไร
เฮ้ยไม่มีอะไรหรอพี่
เออ
คือแล้วหนูแบบเฮ้ยมันจะใช่ปะวะใช่ปะวะ
อืม
ก็เลยมาเอาวะลองดูอีกทีนึงก็เลยแบบ ว่าจะเอาน้ำล้างหน้าเงยหน้าขึ้นกระจกเท่านั้นขาววับเฮ้ยพี่เอ้ย
อะ อะไรแป้งอะไร
มันต้องโดนแน่ๆเลยหนูว่าโดนมันใช่อ่ะมันใช่เลยอยู่ดีมันขาว วับอยู่อย่างเงี้ย
เออ
หนูก็เลยแบบเอาวะถ้ามันจะโดนก็โดนวันนี้ให้มันรู้ไปว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเราอะ
อืม
หนูก็เลยกั้นใจทำไมนับหนึ่งสองสามเงยหน้าขึ้นมองกระจกจ้องเข้าไป
อืม
คุณพระช่วย
ผี
ข้าวเหนียวติดมองคนตาเนี่ย
โอ้ย
โอ้
มาเล่าซะใจหายใจความ
โอ้พอหลับตาแล้วมันวับวับอย่างเงี้ยขาวๆไหมอะ
โอ้โหแกน่ะลุ้นระทึกฉันฉี่จะลาด
โอ้ เฮ้ยล้อเล่นไม่อยากให้ซีเรียส
โอ้ซีเรียส
อุ้ยแต่พี่ช่วงนี้ไม่ไหวจริงๆมันคิดมากมันกังวลไปหมดมันรู้สึกใจคอไม่ดีนิดๆหน่อยๆเห็นป่ะข้าวเหนียวติดขนตายังรู้สึกกลัวพี่พอจะมีวัตถุมงคลบ้างไหม
อืม ทำไมอ่ะ วัตถุมงคลเนี่ยฉันไม่มีหรอกฉันมีแต่วัตถุไวไฟ
เออ เออดีเลยหนูจะห้อยถังแก๊สไปเต็มคอเลยจะบ้าไงเล่า น้องเครียดอยู่
อ๋อ แกจะได้ผ่อนคลายไง
อุ้ยผ่อนคลายไหมเราเอาดีๆมีบ้างเปล่าเนี่ย
ถ้ามีเหรอ ฉันมีหลวงพ่อปัง
เออ
เออ
ยังไงยังไง
คือพูดง่ายๆว่าปู่ฉันเนี่ยเป็นทหารไงแล้วก็คล้องไว้ไปรบไงทีนี้ไปเจอข้าศึก
เออเออ เฮ้ย
เชื่อไหม เอ็ม สิบหก เนี่ยยิงมาสี่สิบกว่านัด
เฮ้ย
ไม่ออก
ไม่ออกจากปืน
ไม่ออกจากหัวเลยตุงอยู่อย่างเงี้ย
เฮ้อ
หัวทุยอย่างก็ดึงไว้
โอ้ย
แต่พระยังอยู่
พระยังอยู่
<laughs>
เอาไว้ก่อนดีกว่าพี่คล้องไว้คนเดียวเลยดีกว่าเนาะเอาดีๆดิ
เอางี้เอางี้
หนูแบบ อยากได้ดีๆหน่อยเอาแบบมาบูชาให้มันกำลังอกกำลังใจหน่อย
เอางี้แล้วกันตอนนี้พี่ไม่มีหรอกแต่ถ้าเกิดพี่ไปที่ไหน
อืม เออ เออ
หรือเจอแบบว่าเซียนพรมเซียนพระเนี่ยเดี๋ยวพี่จะบูชาไว้ให้
เออ เออไว้กันขอบคุณมากเลยนะอ่ะเดี๋ยวหนูสั่งกาแฟสิบแก้วแล้วกัน
โอเคครับ อ่าฮะ
ไปส่งที่ออฟฟิศด้วย
โอเค
ไม่ไหวเมื่อคืนไม่ได้นอนเลยท่าทางทำงานไม่ได้
อ่าได้ครับได้ครับผม
สิบแก้วรวดๆเลยอ่าโอเครู้เรื่องกันไปละขอบคุณค่ะ
ครับผมไป ขาวหน้ากุญแจมาคืนด้วยนะ
โอ้ได้เดี๋ยวก็ปุ๊บมาดูแลร้านให้ไงเออไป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 
ครับผมไปได้เลยครับ แอบมานอนร้านเราซะได้ตกใจหมด อ้าวสวัสดียินดีต้อนรับครับ
ครับผม
อู้คุณน้าเชิญก่อนครับ
ครับ
โอ้โหตอนนี้เพิ่งจะเปิดร้าน น้ำยังไม่ร้อนเลยครับว่าแต่น้าไปไหนมาตั้งแต่เช้าครับเนี่ย
อ๋อไปประชุมกับหลวงพ่อที่วัดมา เกี่ยวกับการจัดงานสวดพานยักษ์
ครับ
แล้วก็เป่ายันเกาะเพชร
อ๋อ
นะไปงานใหญ่อะแหละ
เออแล้วน้าเป็นใครเหรอครับ
ทำไมอะ
ดูหน้าตาคุ้นๆแล้วก็ไปประชุมกับหลวงพ่อเอ๊ะ
เคยเห็นในหนังสือพระใช่ไหมล่ะ
โอ้โหใช่เลยครับผมเออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมผมแต่ผมนึกชื่อไม่ออกแต่คุ้นหน้ามากเลยครับเออคุณน้าชื่ออะไรล่ะครับ
<laughs> เซียนแอนบ้านโอ่ง
โอ้โหทำไมถึงเป็นบ้านโอ่งล่ะครับ
วัตถุมงคลชิ้นแรกที่ฉันเจอ ฉันขุดได้ใต้โอ่งที่วัด
โอ้โหก็เลยเป็นฉายา
เซียนแอนบ้านโอ่ง
โอ้โห
เคยดูหนังสือพระเคยเห็นเนี่ย
โอ้เห็นตลอดเลยฮะ
คนดังนะ
ใช่ครับผมและที่ที่สำคัญนะหนังสือพระที่มีรูปนะอะไรลงนะที่บ้านผมอย่างนี้เลย
ไม่ธรรมดา อ่า โอ้โห มีร้อยกว่าเล่ม
เล่มเดียวอยู่บนหลังตู้เย็น
นี่ฉีกมาจากซีดีเลยเนี่ย
ครับผม
เคยดูตลกเยอะใช่ไหม
ชอบ
อย่ามาเล่นกับอาอย่างนี้อาไม่ชอบ <coughs> เอาอย่างนี้ดีกว่านะ
แล้ววัด
เอากาแฟมากินสักแก้วได้ไหม
โอ้ได้ครับได้ครับอ่า
เออเดี๋ยวจัดมานะ
ครับผม
น้ำเดือดแล้วจัดมาเลยนะ
ครับผม
จะบอกข่าวดีอะไรให้ ฟุกมากวันนี้เหมือน พระเจ้าประทานมาให้เลย
มีอะไรครับ
ก็ไปที่วัดสิฉันก็เดินไปที่โอ่งใบเก่าอะ หลวงพ่อไม่ยอมทุบทิ้งเว้ยฉันก็นึกสังหรณ์ใจ ก็ไปเปิดโอ่งดู จับโอ่งพลิก
อ่าฮะ
คุณพระช่วยเจอดิ
เจอพระอีก
เจองบน้ำอ้อย
โอ้โห
นี่ ดูไงดูเนื้อเป็นไงเนื้อเป็นไง
โอ้โห
นี่เขาเรียกไขขึ้น
อ๋อแล้วถ้าไขข้อล่ะครับ
ไขข้อนี่ฉันเป็นอยู่ไอ้บ้า อย่ามาเล่นล้อเล่นนะเนี่ยจะมันราคานี่ไม่ใช่น้อยนะไอ้ทิศ
อันนี้อันนี้
ไขข้อนี่ตะไคร่น้ำเกาะนี่เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
โอ้ฮะ
สีเขียวนี่ตะไคร่น้ำนะ
อย่างนี้เขาเรียกเขาเรียกอะไรถ้ามวลสารใช่ไหมฮะ
เอ้ยพอรู้เรื่องพระเหมือนกันเหรอเนี่ย
นิดหน่อยครับผม
แต่นี่เป็นงบน้ำอ้อย งบน้ำอ้อยนี่ก็ไม่ธรรมดานะราคาเนี่ยรู้ป่ะ
ครับ นี่ราคาเท่าไหร่ครับ
เนี่ยนะ
อ่าฮะ
อย่างต่ำล้านหนึ่ง
ฮะ ล้านหนึ่ง
ตกใจอะไรเนี่ยปะโทเอางี้ดีกว่ามีกล้องไหมเนี่ยให้ดูอะไรดีๆกล้อง
อ๋อ กล้องเหรอครับ
เออเออ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะผมหาดูก่อนครับ
เออนี่จะให้ดูอะไรดีๆมามามา
กล้องครับแป๊บนึงครับผม กล้องมาแล้วครับ
อื ม
นี่ครับผมกล้องโทรศัพท์เลยครับ
ดีมาก ดีมากถ้างั้นเราก็มาถ่ายรูปคู่กันเลยไอ้บ้ากล้องส่องพระ
อ้าว
ปะโทเอ้ย
กล้องส่องภาพผมไม่มีหรอกครับ
จะให้ดูไข่ดูตะไคร่น้ำเนี่ยเห็นป่ะ เขาเคยได้ยินคำว่ากูแตกไหม
เคยได้ยินครับ
แต่นี่งบน้ำอ้อยโอ่งแตก อ้าอุ้ยแตกจริงๆด้วย
โอ่งเหรอครับ
ท้องฉันนี่เลยโอ้ยไม่ไหวแล้วห้องน้ำอยู่ไหนเนี่ย
อ๋อทางทางนี้เลยครับทางนี้
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอเข้าห้องน้ำก่อนเดี๋ยวคุยกันนะโอ้ยโอ้ยไม่ไหวโอ้ย
ครับผม โอ้
อืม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 
สวัสดียินดีต้อนรับครับผมเชิญนั่งก่อนครับ
สวัสดีครับผม เอ่อ
แหมมาแต่เช้าเลยวันนี้
ครับผม
กาแฟน้ำร้อนยังไม่ร้อนครับกำลังเดือดปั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 ดอยู่ครับผม
ก็ไม่ได้อยากกินร้อนอยากกินเย็นอยู่แล้ว
มันยังไม่ใช่อย่างนั้น
อ๋อ
คือพูดง่ายๆว่าตอนเนี้ยเพิ่งเดือด
ยังไม่ชงแซวเล่นแซวเล่น
ใช่ฮะ โอ้โหรูปร่างหน้าตาดีอ่ะตามสบายนะครับผม
เอออ่ะอ่ะอ่ะดูแล้วเสร็จแล้วมาเลยนะ
ครับผม
ยังอยากกินกาแฟเลย
ครับ
อืม นั่นแน่เดี๋ยวนี้พัฒนานะ เออรู้จักมีของวงของว่างให้ลูกค้า
ครับผม
<laughs> อืม ก็แข็งไปหน่อยนะ อืม ทำไมไม่ค่อยมีรสชาติเลยเนี่ย
เอาละครับมาแล้วครับกาแฟเย็นที่สั่งไว้ครับ
แหมนี่กำลังติดคอเลยเนี่ย
เอากินอะไรเข้าไปครับติดคอ
อ้าวนี่ไงของว่างไงแม่เดี๋ยวนี้จักพัฒนานี่เมื่อกี้เพิ่งกินคุกกี้เข้าไป เฮ้ย
คุกกี้ได้ไงฮะผมมีแต่ snack นะฮะ
เฮ้ย
คุกกี้นี่ผมยังไม่ได้เอามาใส่จานเลยนะครับ
ไม่มีได้ไงฉันเพิ่งกินไปเมื่อกี้
รูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะฮะ
เอ๊ะก้อนกลมๆอ่ะ
ก้อนกลมๆเนื้อผงผง
เออเนื้อเป็นผงๆหน่อย รู้สึกจะเป็นธัญพืชนะมีเขียวๆด้วย
ธัญพืช
เออ
แล้วแล้วมีเขียวๆด้วย
เออ
โอ้โหไอ้ที่ปีกินเข้าไปนั่นไม่ใช่คุกกี้ครับ
อ้าว
อันนั้นน่ะมันงบน้ำอ้อย
ฮะ งบน้ำอ้อย
ครับผมและที่สำคัญราคาไม่ใช่บาทสองบาท
ชิ้นเท่าไหร่น่ะ
ล้านหนึ่ง
ฮะคุกกี้บ้าอะไรล้านหนึ่งฉันเล่นยังไม่ถึงล้านเลย
โอ้ยไม่ใช่คุกกี้ร้านอันนี้มันงบน้ำอ้อย
เฮ้ยงบน้ำอ้อยล้านหนึ่ง
ใช่
เออเราทำไงวะเนี่ย
เออนั่นน่ะสิแล้วตอนนี้เจ้าของก็เข้าห้องน้ำกำลังจะออกมาแล้วด้วย
เฮ้ยเฮ้ยทำไงวะเนี่ย
เอาไงดี
ไปบอกก่อน
ครับผมเข้าห้องน้ำอยู่ครับเซียน <laughs>
เออคุยกับเซียนป๋องสุพรรณเหรอ
เออเซียนแปงสุราษฎร์ ครับผมใช่ครับแท้แน่นอนครับรับประกันครับมีทั้งไขมีทั้งตะไคร่ขึ้นโอ้ยแน่นอนครับ ครับงบน้ำอ้อยครับใช่ครับ ครับ ครับกูองแตกครับ <laughs> ได้ครับโอ้โหอย่าต่อเลยครับอย่าต่อเลยปะโถแค่แสนเดียวให้มาได้เก้าแสนปะโถจริงๆแล้วจะกลับปล่อยล้านสองด้วยซ้ำนะครับเห็นไปกันเองเอาล้านเดียวพอครับ ครับครับ ได้ครับ ครับโทรกันอีกทีนะครับขอบคุณมากเซียนขอบคุณครับสวัสดีครับ <laughs> โอ้ยล้านเต็มเต็มกะแล้ว กะปล่อยล้านสองอ่ะแม่จริงๆเลยของดีของดีจริงๆเลยเออเออเออ ฮะ ฮะ แล้วแล้วแล้วงบน้ำอ้อยฉันไปไหน งบน้ำอ้อยฉันไปไหน อ้าวถ้าใครรับนะฉันจะไปแจ้งตำรวจ
อืม
อืมใครกันแน่ใครกันแน่บอกมา ใครรับฉันจะไม่เอาเรื่องจะไม่แจ้งตำรวจ
จริงนะ
จริง
ฉันเอง
โอ้ เอามาเดี๋ยวนี้เลยเอาคืนมาไม่ใช่ของเล่นนะเว้ยอยู่ไหน
สงสัยฉันจะคืนน้าไม่ได้แล้วล่ะ
ทำไมอ่ะ
ฉันกินไปแล้ว
ใช่ งับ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 หมดเลยอ่ะ
โอ้ยหัวใจจะสลาย คุณพระช่วยนี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เออ ก็ฉันไม่รู้มาวางตรงนี้ฉันนึกว่าคุกกี้
แกกินงบน้ำอ้อยฉันไป
ใช่
ราคาล้านหนึ่งแล้วนะ โอ้ยงานไส้เอาคืนมาเอาคืนมา
นายอ่ะนายอ่ะ
โอ
เดี๋ยวเดี๋ยว้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ย
โอ้ยทำไงเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
เออนั่นน่ะดิ
เฮ้ย
โอ้ยเดี๋ยว
แกอย่าอยู่เลยแกตาย
เฮ้ยเดี๋ยวนะหยุด
อะไร
เอ้าไหนน้าบอกเองไม่ใช่เหรอว่าถ้าเกิดเรายอมรับจะไม่เอาความฉันนะ
ใช่ฉันบอกไม่เอาความแต่ฉันไม่ได้บอกนี่ว่าฉันจะตีแกเนี่ยเอ้ยอย่าอยู่เลยเอ้ย ไปได้ไงวะ เฮ้ย โอ้โหปาฏิหาริย์อิทธิฤทธิ์งบน้ำอ้อยแท้ๆโอ้ยกระดูกกระเดี่ยวไม่เป็นอะไรด้วยแสดงว่ายังเหลือใต้โอ่งยังมีกุ้งโอ่งแตกงบน้ำอ้อยเดี๋ยวฉันไปเอาก่อนฉันไปเอาก่อนนะเฮ้ยเฮ้ย
พี่ติ๊กพี่ติ๊ก โอ้ปาฏิหาริย์งบน้ำอ้อยแท้ๆนี่พี่โดนขนาดนี้พี่ไม่เป็นไรเลยเหรอ
ยังยังอีก
ยังไม่เป็นอะไร
ยังไม่ผ่านมาโรงพยาบาลอีกเหรอ
ไปไปไปพี่ติ๊กเร็ว โอ้โห เร็ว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 
โอ้โหก็ดูหมด
แล้วอมน้ำแข็ง